กราบสวัสดีดัด สวัสดี สวีดัส สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> มาพี่น้อง วันนี้มีเมนูเด็ดบ้านๆ เห็ดตับเต่า อู้ ฮ้อน เห็ดตับเต่ายักษ์ โอ้ย อันนี้ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง แต่ละดอกนะครับพี่น้อง หลายดอก สี่ห้าดอกวันนี้ อู้ หิวข้าวแล้ว มาพี่น้อง กินด้วยกัน กินข้าวลำๆ ด้วยกันเนาะ กับลุงเด่นพากินพาแซ่บมาแล้วครับวันนี้ มากินข้าวด้วยกัน โอ้ บรรยากาศในบ้านนี่เนาะ ข้างนอกกินบ่ได้ มีงานขาวดำ พระสวดอยู่ <laughs> ก็เลยกินในบ้าน พี่น้องเอ๋ย ซดกับน้ำมันลำเลย พี่น้อง มันร้อนอยู่ อากาศก็ร้อน แกงเห็ดก็ร้อน ไม่ได้ตักมาพักไว้ก่อน ทำเสร็จแล้วก็ตักมากินเลย <laughs> หิวข้าว แกงใส่ชะอม ร้อน อากาศก็ร้อน เห็นว่าอย่าไปกินหน้าบ้าน โอ้ย เดินออกไปได้ยินเสียงพระสวดอยู่ ชะอมพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เลย มันจับไม่ได้พี่น้อง มันร้อน ช่วงเนี้ย ตรงโคนมันอะ กลิ่นเหมือนเห็ดถอบเลย ใส่ไอ้ผักติ้ว อากาศมันร้อน อบอ้าว เห็ดมันเลยออก ออกมางามคัก แม่ค้าบอกไอ้ เก็บมากำลังตุ่มๆ อยู่ <laughs> พอมาถึงตลาดมันบานแล้ว สุดยอดเลยพี่น้อง ดอกหนึ่งแล้วพี่น้อง ดอกใหญ่มาก เหมาะขนาด กิ๋นฮ้อนๆ มันลำ ลำก็แต่ว่าฮ้อน <laughs> ฮ้อนแต๊ฮ้อนว่า มันกิ๋นแกงบวบเนาะพี่น้อง อื้อหือ ดูดอกนี้พี่น้อง สุดยอด นี่ก็ดอกมัน มันร้อน จับนานไม่ได้พี่น้อง แกงบ้านๆ อร่อย เทียบเท่าภัตตาคาร อื้อหือ มา อันนี้ดอกใหญ่สุดพี่น้อง ดู ยังไม่หายร้อน <laughs> กินจนจะจบคลิปเลยยังไม่หายร้อนเลยพี่น้อง โอ้ เต็มปากเต็มคำ สุดยอด ร้อน อากาศนะ ร้อน <laughs> โอ้โห พี่น้องเอ๋ย เหมาะ เหมาะขนาดพี่น้อง ลำแต๊ลำว่า ลำบ่มีตี้ติ นะ เมนูนี้เหมือนเดิมนะครับพี่น้อง แกงเห็ดตับเต่า ถ้าลุงเด่นกินมูมามไม่สุภาพยังไงกราบขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง เมนูนี้ก็ฝากด้วย ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์นะครับพี่น้อง แกงเห็ดตับเต่า มาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้อง ทุกคู่ทุกคน ลุงเด่นก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่คอยให้กำลังใจลุงเด่นมาโดยตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ลุงเด่นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนกันทุกคนนะครับ ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 กันทุกคนนะครับ ส่วนลุงเด่นวันนี้ลุงเด่นก็กินอิ่มแล้วก็กราบลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม